สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับ เอส เอ็น เหมือนเดิมนะครับ วันนี้พามาชมรถตัก Hitachi แซด ดับเบิลยู หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับผมเป็นรุ่นคันสีส้มนะครับของ Hitachi นะครับผม คันนี้ก็ไซส์ขนาดกลางนะครับผมค่อนไปทางเล็กเนาะ เป็นรถไซส์ ขนาด เก้า ตันนะครับผมนะเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับอย่างที่เห็นเลยเนาะ คันนี้ก็แรงๆเหมือนเดิมนะครับปุ้งกีขนาด หนึ่งจุดห้า คิว นะครับก็ เป็นรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบนะ นี่เลยครับก็มีแอร์นะครับมีแอร์เหมือนทั่วไปเลยนะ ยางสี่เส้นสวยๆนะครับผม แขนตัวนี้เป็นแขนยาวพิเศษนะครับก็ยกสูงอยู่ที่ สามจุดหก ถึง สามจุดเจ็ด เมตรนะครับผม นะปุ้งกีก็เดิมๆนะครับของ Hitachi นะครับผม ปุ้งกีสวยนะครับคันนี้สวยทั้งคันเลย นี่เลย ตรงปุ้งกีข้างหลังนี่ก็เป็นแบบปกตินะครับไม่ได้เป็นแบบสวมเร็วเนาะ ส่วนยางนะครับยางก็เป็นขนาด สิบเจ็ดจุดห้า ขอบ ยี่สิบห้า นะครับตัวนี้บางทีก็มาเป็น สิบแปดจุดสี่ ขอบ ยี่สิบสี่ นะครับ แต่ว่ายางไซส์นี้จะ ดีที่สุดนะครับขอบ ยี่สิบห้า หาง่ายนะครับผม ข้างหน้าก็มีปกตินะครับเซนซงเซนเซอร์เนาะตัดระบบอัตโนมัตินะครับ หัวเก๋งก็เป็นแบบ ครอบกันล้มกันชนนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันตรงช่วงเอวนะครับก็มีพวก control นะครับมีเบรกนะ แล้วก็มีปั๊มเกียร์มอเตอร์นะครับผมเป็นปั๊มเกียร์ ปกตินะครับแล้วก็ปั่นมอเตอร์อีกทีนึงนะครับผม ก็จะลื่นไหลนะครับลื่นไหล smooth นะครับเวลาวิ่งเวลาขับเร็วแรงนะครับ เครื่องนะครับก็เป็นเครื่องของคูโบต้านะครับ วี สามพันแปดร้อย ที นะครับ เป็นเครื่อง Direct Injection Common Rail Turbo มาหมดจัดเต็มนะครับ คันนี้ก็เครื่องอยู่ แปดสิบห้า แรงม้านะครับผม ก็มี Intercooler นะ After Cooler After Treatment มีหมดนะครับผมกรองอากาศกรอง ไอเสียที่หลังก็มีหมดนะครับ เครื่องสวยๆนะครับสี่สูบนะ ช่วงแขนช่วงบูมก็ปกติหมดเลยนะครับปุ้งกีถือว่าจัดว่าสวยเลยนะครับผม ไม่ได้เลวร้ายเนาะ เดี๋ยวพาไปดูในข้างบนเก๋งกันนะครับ ก็ข้างบนเก๋งเหมือนฮิตาชิทั่วไปนะครับ รุ่น แซด ดับเบิลยู นะครับ รุ่นหนึ่งนะ ก็ เบาะนะครับ เบาะถุงลมธรรมดานะครับ ควบคุมไฟฟ้าทั้งหมดนะครับผมก็ เร็วแรง ทันใจนะครับผม ความเร็วก็ top speed อยู่ที่ สามสิบสี่จุดห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะ ตาม เข็มไมล์ข้างบนเลยหากท่านใดสนใจคันนี้นะครับ ขนาดไซส์ หนึ่งจุดห้า คิว น้ำหนัก เก้า ตัน แรงๆนะครับ ก็ติดต่อมาได้ที่ เอส เอ็น เอ็ม นะครับผม พร้อมให้บริการนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ